อุ้ยสัตว์กูเสียงเกมตัวเองไอ้เหี้ย อุ้ยกูกระโดดเข้าบ้านมันไม่ได้หรอเป็นเหี้ย แต่มันตายใช่ไหมไม่ใช่พี่ใช่ไหมนี่เนาโดนดีกว่า เฮ้ยเลโก้มา เอา
ไปครับทุกคน เดี๋ยวผมว่าจะไป raid แล้วนะว่าอีก2 ชั่วโมงอะไร airdrop เหรียญก็จะตกแล้วไง เดี๋ยวผมก็ไป raid บ้านที่มัน raid ผมละตอนมัน raid ผมก็ได้ไม่ได้มาอัดคลิปนะทุกคนมัน raid ตอนผม off พอดีไง ไม่มีใครตื่นเลยไม่ได้แบบช็อตกันบ้านเลย บ้านหลังนั้นก็แตกไปละ แต่ก็ยังกู้ได้นะ แต่มันก็ของหายไปแล้วส่วนหนึ่งไง ไปครับเดี๋ยวไป raid เอาคืนกัน
ได้รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ลงยิงหุ่นยิงรถจิ๊บเลยนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยมันออกมา
สวย
โอ้น้ำมันกูก็หมดแล้วว่า
Bro, oil, oil, oil car. Okay.
ยิงไปกูถอดน้ำมันก่อนดึงน้ำมันก่อน
เฮ้ยกระสุนก็จะหมด
อยู่ไหนกันเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนกัน
อยู่ลานอยู่ลาน
อยู่บ้านลานบ้านลาน
โอเค
แตกแตกแตก
ยิงรถทิ้งด้วย
มึงยิงดิกระสุนกูหมดแล้ว
เองเอ้ย
Aim, bro, I cannot aim. I need to push back more.
เฮ้ยมันยิงรถเลด เรา
How me push, bro?
เอา
มันยิงข้างหลังมันยิงข้างหลังไม่ เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้รถเลดเราพัง
เออข้างหลังของเรารถเลดเราระเบิดนะ
เอ้ยครบไว้ครบไว้
Need to destroy. Need to destroy.
I cannot direct to the foundation. I can only hit the wall.
Can you hit another vessel? It's like a inside vessel.
Can you
ไอพี่จอดทำไมอ่ะ
Destroy little.
แล้วทำไมมันไม่ raid มัน
Yeah, we need to push more, bro.
ไม่ raid สักทีวะไม่เข้าใจ
แต่มัน เลดมันทำแคมป์อยู่มันจะใช้รถเลดมึงเงียบไป
G G. Wait, wait,
โคตรเจ็บอ่ะชี้
ไอ้เหี้ยกระสุนไม่ล็อกเลยอ่ะ
สวยสวยสวย
wait, wait, wait.
บีมระวังนะกูบล็อกไม่ได้นะ
That already?
Go, go. Yeah, like that.
go go go
ชี้มาตรงกูมาดักดิ
Holy shit.
รถมันบั๊กรถมันบั๊กคุ้มก่อนได้ปะ
เฮ้ยโอ้
Have damage?
No, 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 no damage, no damage.
อยู่นิ่งมียาปะมียาปะ
มีเอาไปเอาไปเอาไป
จริงมาจริงมา
มีแค่เนี้ยเนาะเอ้ยบีมหลังเข้าบีมบีมบีมหลังเข้าบีม
เฮ้ยหลังจะเข้าหลังจะเข้า
ตายตายตายหลังตาย
มึงอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะเปิดประตูเนี่ยมึงดักดิ
เฮ้ยเฮียกูยังไม่วางเตียงเลย
ข่วยเอ้ยเหี้ย
กูมีหนึ่งอันนะครับไปเนี่ยอยู่กูอยู่ที่กูมาเอาดิ
นึงกูถอยไป วางเตียงก่อน
Come, come. Wait, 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 wait. Going, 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 going. Don't move, don't move, don't move, don't move.
กูได้เอายามาวะเนี่ยเอายามาวะ
พระเอก มาจนได้
จนไม่เห็นกับตาจนหัวใจ
Is that bunker?
แอบ
ไอ้ชี้แจก ท้าย
Yeah, bunker, bunker, more, more.
ดิ
Little more.
No more, no more. Add more, add more.
Put missile, put missile, put missile, bro.
Missile, missile.
Missile, bro, missile, bro, missile.
บีมฝั่งนี้มาเลยฝั่งนี้บีมมาโคฝั่งนี้ดิ
Bro, little more HP, bro.
จะถึงแล้วเนี่ยจะถึงห้องของแล้วฝั่งเดียว
เออกูดักอยู่เนี่ย
Gun. Put, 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 put.
Come, come, come.
โอ้ยที่ดูมันยิงดิ
โอ้กูโดนนี่ชี้โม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 สวยโมกูได้
เชิญกูมาเชิญกูมาเชิญกูมา
Potato, more, more.
Yeah. Don't worry, don't worry.
Iron vessel, vessel, iron vessel, there iron vessel. Nice, nice. Done, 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 done.
ตาย เอาตาย
Go, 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 go.
เอาโมโมโดดมาหน่อย
TC, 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 TC,
โมโม
เจอบิวแล้วเจอบิวแล้วไอ้เหี้ย
TC. Build, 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 build.
สวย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 
Done, done, build. TC, put TC, put ready TC, bro. Ready TC.
ตั้งนี้ตั้งนี้ ยิงบิวดิยิงบิวจะตั้งบิว
ตั้งยังตั้งยัง
เฮ้ยกูได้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 บิวกูได้บิว
อย่ารื้อห้องของนะ เองรื้อมาเดี๋ยวพี่ครบ
พี่ ผมแชร์ให้พี่ได้คนเดียวอ่ะ
แกไอ้เหี้ยอะไร ใครตั้งยังเนี่ย
โอ้โหตั้งนี้ตรงนี้ต้องวางตู้อ่ะ
เดี๋ยวย้ายดิเดี๋ยวดิ
โอ้โหวางไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
วางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้ ได้ปะ
ไม่ได้ว่ะพี่
ไอ้เหี้ยบิวใครวะ
ไม่มีนะไม่ติดนะ
ของพร้อมชิงเลยอ่ะ
ข้างหลังบิวใครอ่ะ มันมานั่งดูไอ้เหี้ย
ปากดีใส่มันดี
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออขอทีเดียวขอทีเดียวขอทีเดียว
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ดูเก็บกดนั่นแหละดูเก็บกดนั่นแหละ ขอทีเดียวก็มา
แตกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยมันคานเข้าคานออกอ่ะ 4-5 ชั้นเลยวะเนี่ย4ชั้นปะ
อยู่ตรงไหนกัน
ลาน
ไหนบ้าง
แตกแล้ว
แตกแล้วเหรอ
เดี๋ยวแม่บอกนะ
แล้วมันไม่มีของเลทเลยเหรอ
Hello, potato, potato, wait, wait. Potato, code I think 999. Bro, fuel, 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 missile, fuel, missile, bro.
กด ตัว
น้ำมันกับลูกหุ่น
มันขอน้ำมัน มันขอน้ำมันอะไรด้านในอะไรในสักอย่างคือตอนนี้อยู่ไหนอะไอ้ที่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจสถานการณ์อะไปไม่ถูก
Oil, oil.
เฮ้ย
Potato ready?
มันมาหลัง มา
Potato ready. Wait a second. Let me check, bro. Go, go, go.
ไม่ใช่พวก เรา
Bro, still damage. Bro, damage. Potato damage. Still.
เฮ้ยขอเตียงได้ปะขอเตียงหน่อยขอเตียงหน่อยขอเตียงหน่อย
โอเค
เฮ้ยใครยิงอะไร อ่ะ
Bro, still. Potato still damage.
ขอเตียงหน่อยดิขอเตียงหน่อยดิ
เหมือนมอบไปแล้วนะ
มองมาแล้วเหรอ
Wait, wait. Okay, go, go, go.
มันจะเอาแล้วนะ
รหัสอะไรรหัสแคมป์อะไร
Potato, no damage. Car, no damage. No damage, no damage. Go, go, go. Wait.
Bro, what legion we use? What legion we use? I need legion.
เหี้ยโคตรแหลกไอ้สัส
Bro, car damage, bro. Car damage. Cover.
ไม่ไม่ไม่คือตอนนี้ประกาศแคนให้หน่อยได้ปะ
No damage
ไม่ไม่มันถือรองอยู่
No damage.
มันถือรองอยู่
No damage. No damage, no damage.
บีบีบี recruit legion recruit legion recruit legion first.
Bro, enemy take missile. Enemy take fuel, bro.
ของเฮ้ย
Put car. Bro, bro, missile, missile.
ใส่ไม่ใช่อีกหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
Wait, wait. No, no. 3XL, wait, 3XL, wait, wait, wait. Give me, give me, give me, give me.
เดี๋ยวกูทิ้งให้
Give me, 3XL, give me.
ไอ้เหี้ยอย่างแหลกเลย
แหลกจัดอ่ะ อือกลัวว่ะ
ไม่กูดึงกระสุนไม่ออกเหี้ย
Bro, let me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  in.
Bro, put fire camp, put fire camp and fight, fight, fight. Potato, put missile. I put missile.
เฮ้ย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 บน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 หัวกูเนี่ยไอ้สัตว์
Done, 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 done. Potato done. Go, go.
เตือนได้ด้วยไอ้เหี้ย
Come back, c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 ome back. Come back, come back.
Bro, recruit legion recruit legion first bro recruit legion.
อันนี้ใครเนี่ยพวกเราอ่ะโจ๊กเกอร์
มีเอามีเอาด้วย
ออกมาก่อนไอ้โม่จะเข้าไปทำไมอ่ะมันรู้เรื่องปะเนี่ยวิ่งออกมา
ใส่เลย
เร็วเร็วเร็วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีของวิ่งมาดูเฉยเป็นตัวฟรี
อย่ายิงโจ๊กเกอร์นะอย่ายิงโจ๊ก
เฮ้ยได้บิวแล้วได้บิวแล้วได้บิวแล้ว
หรือดิหรือดิหรือดิ
Bro, got TC
หรือหรือหรือ
PC done?
Yeah, we got
PC done. Potato PC.
หรือเลย
บิวหน่อยเกียวบิวให้ ผม
Bro, give me demolish talent. Needs
เย้บูย่าบูย่า
Bro, come, come, come.
อันนี้คือ raid เสร็จแล้วเหรอ
นั่นหนัง
ใช่
ว่ะ
เดี๋ยวแล้วพี่แตกแล้ว มีหนามนะระวังนะมีหนามนะระวังนะ
เฮ้ยพวกมึงเตรียมเตรียมเตรียมหิวของคนครบเตรียมครบเลยไดโมจะช้อปปิ้ง
Potato, come, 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 come out, come
กูพร้อมแล้วนี่กูเตรียมพร้อมแล้วนี่
ไอ้เหี้ยเหล่นเร็วจัด
รออะไร
มาไม่กี่
มันมีพรเลทวะเนี่ยทำไมมันยิงบางจัด
หรือ LD คือพวกเราใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใครวะ
แต่เมื่อกี้ก็เผลอใจยิงพี่เขาไปแล้วเมื่อกี้ขอโทษนะพี่
หลังเหรอ LD คือหลังใช่ปะ
มอแมนไหม
<laughs> แต่รั่วจัด
เป็นสกลนครไหม
โอ้โห เฮ้ยมันล่อป้อมเหรอ โอ้โหกระสุนบ้องผมก็หมดแล้วด้วย มาเติมกันได้ปะเนี่ย
ไม่มีเตียงกำลังไป
เฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงอีกหนึ่ง
หุ่นมันนะเดี๋ยวหาวิธีดึงน้ำมันให้แป๊บนึง
พี่เกม
ยังไม่ว่างกูอัดคลิปน้องรับตามกรรมไปเถอะไอ้เหี้ย
เออมึงก็อย่าคุยเรื่องนี้อย่างเดียวเลยมึงเข้ามาการบ้านกันเถอะ
ไม่คนละเรื่องไอ้ควายเฮียไม่ใช่เรื่องไอดีไอ้สัตว์ ไม่รู้มึงก็พุ่งเงียบปากไปไอ้เฮียบีม
ไอ้ควายเขาการบ้านอยู่ไอ้โง่
อย่าด่ากันพี่เกมเขาอัดคลิป
หุ่นเราพังหมดแล้วเหรอไอ้ไบร์ทอยู่ดิสปะเนี่ยไบร์ท หุ่นเราอยู่ไหนอะ
ไอ้โมงไปเกิดตรงนั้นได้ไง
พี่คิวเขามอบไอยพี่บอสมอบเตียงให้ อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เรือหุ้นเรือหุ้นเรือหุ้นเตียงมันหมดแล้วเนี่ยเตียงพวกมันอะ
เฮ้ยลงเฮ้ยไอ้ กูเติมกระสุนหุ่นไปละ
เห็นอยู่พี่12 นัดได้อยู่มั้ง
ยิงหุ่นได้ปะยิงหุ่นได้ปะ
ยิงหุ่นอยู่ยิงหุ่นอยู่ ล้ม ล้มอีกหนึ่ง
สวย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 
ล้มอีกหนึ่ง
เดี๋ยวกูรอดดึงน้ำมันให้เดี๋ยวกูรอดดึงน้ำมันให้โม่
หุ่นข้างลูกบอลลูนของใครอ่ะ
ล้มหมดนะล้ม
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
หาเก็บเหรียญเข้าแคมป์เราได้ปะ เฮ้ยไอ
เกมเหรียญดิ
โมกลับมาโคบได้ปะหรือไอโมจะไป
พี่
ไอ้โม่โม่ไอ้โม่มึงไปตีกับมันก่อนโม่
เกมใส่ ลูก ใส่ลูก ให้พี่เกมใส่ลูกหุ่นก่อนลูกหุ่นหมด
เฮ้ยแป๊บนึง ไอบีมันตรงตัวลงข้างเอง
เฮ้ยมันมา ยิ้มลงสวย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 
อันนั้นหุ่นใครอ่ะ
ใส่หุ่น อันนั้นหุ่นเราอันนั้นหุ่นเรา
ไอมาเอากระสุนที่พี่มาเอากระสุนที่พี่ เฮ้ยจอดจอดดิไบร์ทอยู่ดิสปะเนี่ย
มันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
ไบร์ทไม่ได้อยู่ดิสเหรอ
ใบไม่ได้อยู่ใบไม่ได้อยู่
มันน่าจะปิงแหละ
เฮียกูจะตายสัตว์เอ้ย
เฮ้ยมันตายมันตายหยุดก่อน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 
รับแกนรับแกนพี่ฟิล์มหน่อยรับแกนพี่ฟิล์มหน่อย
เฮ้ยอะไร ไอ้เหี้ย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไบร์ทมาใกล้อีกนิดมาใกล้อีกนิดไบร์ท
เอ้าแม่งกลับไปที่เดิมละ โอ้ระยำจัด โอ้กระสุนมาจากบนฟ้า อียิงขนาดนี้ มันเอาไปสานต่อ
มีน้ำมันป้าขอเลยดิไม่มีสักอันเลย
มันไม่ออนมันอยู่ในบ้านแค่ตัวเดียวเอง
เออมันไปไหนกันวะ
อันนี้ใช่พวกไอ้บ้านเลโก้วะ
ใช่ใช่
ใช่ อ๋อใช่เหรอ
ใช่ใช่
มันลงตบกันใหม่เหรอ
ใช่ใช่ลงตบกันใหม่ โอ้โหไอหลังแม่งทำแปลนมาเลยนี่หว่าเฮียพร้อมวางจัดอะ
Bug me bis.
ไอ้ต่างมันมีดีให้ยืมไปเนี่ย คุยกับมันดิ
ฮะว่าไงนะ
บอกไอ้หลังว่าขอยืมไอดีไอเวทหนึ่งไอดีไอชีมันแย่งผมเล่นตัวเนี้ย
ไปแย่งมึงเล่นได้ไงวะ
พี่คิวพิมพ์บอกมันให้ทีดิจรวดมีแค่300เองนะ
รู้ อ่ะ
It's online, right?
Yeah, maybe.
No damage?
ทำไมเราไม่ คิดวะหรือเรา มาแก้
No damage, no damage, no damage, car, no damage.
เราโอ้ใช่ใช่
รถยิงไม่เข้า
Bro, bro,
ใช่ใช่
potato, 60 degree, TC 60 degree,
What?
TC, TC, 60, 75 degree, owner. It's 3 by 3.
Okay.
เฮ้ยเจ้าโปรดิโตเสียงหล่ออย่างวะ
เออเสียงโคตรหล่ออะ
<laughs>
โหลโหลมึงพูดสวัสดีครับพูดดิโปเตโต้
<laughs>
รั่วเลย
เฮ้ยเสียงหล่อจริง
สวัสดีครับพี่
Little down.
ระวังบิวนะ
มันเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
Focus, little corner, corner, right here.
เฮ้ยไม่มีไม้อ่ะโมมีไม้ป่ะเราตั้งคราฟอยู่ดิ
โมไปรอข้างหลังบ้านหน่อยมันจะเอาม้าล่อนหนี
Here, here, here. Corner, corner. This down corner.
Which side? Can you team me and mark?
Here. Maybe go check TC. Go check TC maybe.
Go check, go check.
Go check TC. Go inside, go inside.
เฮ้ยถ้าคนไปข้างในเอามาดิเกม
No glider, bro.
เจอบิวปะ
Boost me, boost me. OMG, boost me.
เดี๋ยว
Where TC? You see TC?
ไม่มีบิวแค่ไม่เจอบิว
Okay. That way it's bunker. This is bunker.
Bunker.
Yeah.
GG.
This special. I think this special.
ไอ้เหี้ยรถมันขึ้นไปทางไหนวะ
วางข้างบนเลย
มันเติมไม่ได้เหี้ย
Follow me.
โมโมมานี่ดิ
เนื้อทำไม
No more bullets, bro.
รอดูข้างหลังมันอยู่
Bro, bro, put missile.
Missile, missile.
Nice.
เร็วมาให้เหยียบเลยดิ
มันจะยิงต่อนะมันเอา missile ไปแล้ว
PXL missile.
หนึ่งบีมอยู่
อุ้ยเฮียไม่ยิงหน้ากูเลย
PXL missile, missile,
Missile, missile.
หมดอะดิ
missile.
บีบอกมาดิมันหมด
No more missile.
No more missile.
ไอ้บิวเนี่ยเฮ้ยบิว
Follow me.
เนี่ยมาบิวอยู่นี่
Follow me.
You see this?
No more missile, bro.
Missile, missile. C4, C4, potato. Come, come.
บอก
เอา C4 ให้โต้นี่
อะ นี่
ออกมาออกมา
Sorry. Bro, GPD Explore.
โอ้ยเหี้ย
Where is C4?
So what do you think? Here this is?
Oh my god, so many C4.
Come to me, come to me.
Maybe TC here, bro. Oh, destroying enemy.
What? Where TC?
Bro, it's bunker, bro.
Take it, take it.
Need
Plato,
this one.
Plato.
Destroy this one.
Take it, take it, take it.
มันรื้อเลยอ่ะ
Where?
Bro, GPD, bro.
เฮ้ยเฮ้ยโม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 
โอ้จะให้ถาม
Bro, we need more, bro. Missile to destroy this foundation.
Bro, need more.
ทำยังไงของมันวะ
Kill them, bro.
Bro, need more, bro. C4, C4.
เฮ้ยฐานจะแตกนี่ฐานจะแตก
Wait, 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 wait.
โบ
รอยิงตรงฐานนะ
โอ้โห
This one.
โอ้โหเฮีย เพดาน 5ชั้นเลย
You have more? More, more.
Five ceiling. Bro, who can craft missile, bro? Bro, bro.
Craft missile, I have GP.
Explode. Bro, bro, this, craft missile, missile, missile.
หาของมาดิมีของทำมิสไซล์ปะ
มันบอกไงครับมีทรายอ่ะ ครับครับมันให้ ครับ
Springs here.
Here, here, something.
แล้วไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่บิวเหรอวะ
Bro,
มันยิงอะไรวะ
it's hard.
Go, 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 go.
เฮ้ย go go
Wait, wait, wait. Let wait.
Can you get in?
เข้าได้เข้าได้เข้าได้เฮียเข้าได้
TC then, TC then, TC then, TC then. Put TC, put TC,
เจอบิว เจอบิวไอ้เฮียเจอบิว
put TC, put TC.
มีไม้ปะ
บิวแตกบิวแตกแล้วบิวแตกแล้ว
ตั้งบิวหน่อยดิ
วางแล้ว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 
Bro, so many.
มอบให้พี่เกมอะไอบีมอบละ วาย
หรือข้างนอกก่อน
โอ้โห สปริงบานเลย
Bro, you need TT? You need TT, bro? You need TT? I can give you TT. Dismantle talent if you need.
ไปครับทุกคนหลังนี้ก็จบไปด้วยดีนะให้หลังมา raid ไงเพราะว่าพร raid ผมก็ยังไม่ตันเลยนะ อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่มีรถ raid ด้วยไง ไปครับหลังนี้ก็ชิวๆเลยแต่ของไม่มีเลยอย่างน้อยก็ได้สปริงมานะน่าจะชิวอ่ะ เพราะว่าเราจะทำแบบกระสุน raid แล้วก็ใส่แมวแล้วก็หลับได้ไงตอนนี้ ไปละเดี๋ยวลองไป raid ลานอีกหลังนึงครับ